Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับสวัสดีครับผมตู่ดวันนะครับผมวันนี้ก็จะพามารู้จักกับ Bolt SWAT MP5J นะครับ ผมเนี่ยไปดูหนังเก่าๆหลายๆเรื่องรวมถึงจริงๆแล้วหนังใหม่ๆหรือละครซีรีส์ใหม่เราก็ยังเห็นในส่วนของปืนที่ หน่วยสวาทนะครับผมก็ยังนิยมใช้กันอยู่ก็คือ HK H Koch MP5 เป็นปืนเยอรมันแต่ว่าอันนี้เป็นแบรนด์โบไต้หวันนะครับผมก็ตัวนี้จะมีความพิเศษนะครับผมก็คือตัวปืนเนี่ยนะครับจะเป็นระบบที่เรียกว่า BRSS หรือว่า Bolt Recoil Shock System ก็คือเวลาที่เรายิงนะครับผมจะมีในส่วนของ นี่ในส่วนของ Recoil หรือว่าแรงสั่นสร้างความสมจริงให้กับ ผู้เล่นนะครับผมหรือว่าผู้ใช้งานนั่นเองนะครับผมนอกจากในส่วนของตัวปืนนะครับผมก็จะมีส่วนของตัวใบเซอร์ ที่ระบุในส่วนของความเร็วกระสุนนะครับ มีในส่วนของสติกเกอร์โบ ใหญ่มากนะครับผมแล้วก็ คู่มือนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของ pad หรือว่า arm ที่มาพร้อมตีนตุ๊กแกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ในกล่องจะมี magazine แต่ว่าผมเอาออกมาแล้วนะครับผม ใส่ได้ประมาณ200นัดนะครับเป็นแม็กโมเปิดฝาด้านหลังแล้วก็ทำการ เทกระสุนใส่เข้าไปนะครับ โหได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ครับเต็มแล้วนะครับวิธีการใช้งานของตัว Bolt MP5J ก็เล่นง่ายนะครับผมน้ำหนักปืนดีนะครับผมเป็น Full Metal นะครับผม Full Metal เป็น เรียกว่าอะไรเป็น โลหะทั้งกระบอกนั่นเองพานท้ายปรับได้นะครับผมเปิดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็สไลด์นะครับผมมีล็อกที่1นะครับแต่ล็อกที่1ผมว่ามันจะประทับยากนะครับผมก็ต้องเป็น นะครับนี่ล็อกสุดท้ายเลยนะครับผมก็จะ ประทับได้ง่ายกว่าศูนย์หลังปรับได้4ระดับนะครับตามขนาดของไซส์รูแล้วก็ นะครับมีตัวนี้นะครับ ตัว โบหลอกนะโบหลอก ไว้สำหรับขึ้นกระสุนหลอกๆนะครับแล้วก็วิธีการใส่แบตเตอรี่สำหรับรุ่นนี้ก็จะใส่ที่กระโจมหน้านะครับกดสลักด้านบนตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับกด แล้วก็ดึงสลักออก แล้วก็ นะครับเปิดออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่ก็จะแนะนำเป็นแบบ ไซส์เล็กนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไซส์ใหญ่มันจะใส่ไม่ได้ตัวนี้จะใช้เป็น 15C นะครับใส่แบตเตอรี่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ใส่สลักปืนสลักนี่จะใส่จากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้โหมดยิงก็จะมีในส่วนของยิง full auto นะครับยิงทีละนัดแล้วก็เป็นในส่วนของ safety แล้วก็ปรับโหมดจะมีทั้ง ซ้ายแล้วก็ขวา แรง recoil ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ดูเทียบกับโต๊ะนะครับปรับในส่วนของโหมด auto นะครับแรง recoil ก็จะประมาณนี้ ในส่วนของ magazine เนี่ยจะต้องปั่นลานด้านล่างนะครับผมมาดูในส่วนของ ความเร็วกระสุนกันดูก่อนว่าสำหรับตัว นี้แรงอยู่ที่ความแรงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมความแรง310 312โดยเฉลี่ยนะผมก็ประมาณ310ได้นะครับผม ในส่วนของความแม่นยำก็คือถ้ายิงศูนย์เปิดเดี๋ยวผมบอกเลยว่าโคตรยากเลยครับ โอ้โหยากมาก ความแม่นยำสำหรับผมตอนนี้เนี่ยคือไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่ามันมี recoil ด้วยก็จะเน้นในเรื่องของ feeling เป็นหลักซะมากกว่านะครับผมนะครับจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรเพราะว่าตัวปืนก็ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้วนะครับผม hop up ปรับได้นะครับ hop up ปรับได้กันท้ายปรับได้น้ำหนักก็พอดีมือนะครับผมเป็นดีไซน์แบบสไตล์หน่วยสวาทนะครับผม MP5 HK นะครับผม ก็จะมี feeling ในการยิงเข้ามานะครับผมก็สนุกดีสำหรับตัว HK MP5 จากค่ายโบนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูช็อตยิงเป้ากันดูบ้างครับ ทดสอบโบ MP5J นะครับผมกับเป้ากระป๋องดูบ้างนะครับ พอได้นะครับผมไม่ค่อย เสถียรเท่าไหร่แต่ก็พอยิงได้ครับผม ลองยิงในโหมด full auto กันดูบ้างนะครับ